ยอยู่ดีๆก็อยาก เคยอยู่ดีก็รู้สึกอยากรู้อยากเห็น
หืม
นายหลับตาอยู่ตลอดแล้วมองทางเห็นได้ยังไงน่ะ
จริงๆถ้าไม่รู้จะดีกว่านะครับ
ฮะ
แต่ถ้าอยากรู้ถึงขนาดนั้น ตั้งใจดูนะครับ เพราะผมไม่ได้ทำแบบนี้บ่อยๆ
อืม
วะชิง
ฮะ
ล้อเล่นครับ นี่ก็แค่สติกเกอร์ แต่ไม่ได้มาขายของนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อฟริตเป็นมาเฟียธรรมดาทั่วไปโดนจับอยู่ครับ ขณะนี้ผมกำลังโดนลักพาตัวไป
ไม่ต้องห่วงนะฟิก ตอนนี้ฉันมาช่วย นายแล้ว ฮะ
ก็น่าจะลองเข้ามาทางประตูนะครับ
เจ้าพวกนั้นมันร้ายกาจจริงๆ มันวางกับดักไว้ที่หน้าต่างด้วย
แต่ที่ผมเห็นเหมือนคุณจะล้มเองนะครับ
ฉันเชื่อว่าตอนนี้แซนกำลังมาช่วยพวกเราอย่างแน่นอน
ผมเชื่อว่าถ้าเขาไม่ขี้เกียจเกินไปเขาน่าจะมาช่วยเราแน่นอนครับ
ฉันเชื่อว่าตอนนี้ฉันก็คงไม่รู้หรอกนะว่าผู้นายถูกลักพาตัวมาน่ะถ้าฉันไม่ถูกมัดอยู่ข้างๆอ่ะ
ฮะ อะไรนะมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยแล้วโดนจับแบบนี้ใครจะมาช่วยพวกเราล่ะฟ้า
นั่นน่ะสินะ
ถ้ารอดกลับไปได้ผมขอย้ายแก๊งได้ไหมเนี่ย จริงๆแล้วชื่อคุณออกเสียงว่าซานหรือว่าแซนครับ
จริงๆมันก็เสร็จได้ทั้งสองแบบนะแต่ว่า เรียกสั้นๆว่าที่รักก็ได้นะ
ได้ครับที่รัก
เว้ยวิ่งเว้ยวิ่ง
ไม่นะที่รักอย่าทิ้งให้ผมต้องจ่ายค่าน้ำคนเดียวสิ
ในห้องพยาบาล
ในห้องพยาบาล
แซน
หืม
ในกระเป๋าเด็กใหม่มีอะไรที่น่าสนใจอยู่ด้วยล่ะ มะเขือเทศแบบบรรจุกล่อง
ก็น่าสนใจดีนะแต่นายเปิดกระบอกเด็กใหม่โดยไม่ขอเนี่ยนะ เจ้าตัวจะไม่โกรธหรือ
นั่นน่ะสิ เก็บให้เหมือนเดิมดีกว่า พี่แล้วปักหลอดทำไมเนี่ย
ถือว่าแลกเปลี่ยนที่เขาตกใส่ฉันก็แล้วกันนะ
อย่านะแซน อย่าใช้ตะกร้าพวกนั้นแล้วก็อย่ากินมันเด็ดขาดเลยนะ แซน
ต่อมา แด่แซนผู้ตายด้วยความหลงใหลในมะเขือเทศ
ก็บอกแล้วไงว่าอย่ากินเจ้าพี่บ้าเอ้ย
โคตรโง่เลย